สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะที่ช่องโรเซ่สล็อตค่ะวันนี้โรเซ่มากับน้องเพนกวินนะคะน้องที่แบบน่ารักของโรเซ่คนดีคนเดิมเอ้ยทำไมต้องพูดประโยคนี้ตลอดเลยอะเขาพูดคำว่าน่ารักต้องแบบคนมีคนดีคนเดิมงงมากเล่นเกมไหนก็ไม่เคยมีคำว่าคนดีคนเดิมสักที <laughs> วันนี้โรเซ่พลไปที่ 1,000 บาทนะคะขออนุญาตนะคะก่อนจะเข้าเกมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โรเซ่กันด้วยนะ วันนี้โรเซ่พกทุนมา 1,000 เนาะก็ขออนุญาตเริ่มไปที่20 บาทละกัน ปรับ auto ไปที่10หมุน10ทีนะคะ คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะ เปิดเทอร์โบด้วยเพื่อความมัน มา เอาไม่แตกเฉย ปรับขึ้นซะหน่อยนะคะเป็น50 บาทนะคะ กดเองเลยดีกว่านะคะเพราะครั้งที่แล้วแบบกดเองคือโคตรมันทุกคนคือแบบ นี่เอมา30 บาท โอ้องของโรเซ่มาแล้ว1,230โอ้ยน่ารักมากคิวยองมีคิวยองมีโอ้ย น่ารักที่สุดเลย โอ้ย นี่ไง ไหลต่อสวยๆนะคะโอ้ยน้องฟ้ามาอีกจนได้960 บาทอ้าวเข้าอะไรเนี่ยโบนัสหรอ เอาดิเอาดิเอาดิ โบนัสมาลุ้นอีกทีนึงนะคะว่าจะแตกเท่าไหร่เพราะบางทีก็น้องก็มาแป๊บเดียวนะคะไม่ถึง5 วิหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะคะน้องไปแล้วเรียบร้อย ยังไม่ทันแตกเลยไปแล้ว นี่แน่ ปลาหมึกล้อมา1,200นี่ไง1,900อุ๋งอุ๋งของโรเซ่ คนน่ารักจริงๆนะโรเซ่แบบมาเล่นน้องทุกครั้งคือแบบเพราะกราฟิกด้วยส่วนหนึ่งนะคะคือหลังจากกราฟิกคือน้องแตกดีมากโรเซ่มากี่ทีไม่เคยทำให้โรเซ่ผิดหวังเลยน้องฟ้าน้องอุ๋งอุ๋งอะแตกดีมากทุกคนค่ะ แล้วโบนัสแบบเนี้ยเข้า แบบอย่างน้อยวันหนึ่งเข้าครั้งหนึ่งอะจริงๆนะ ลองดูกันได้ใครอยากเล่นตามโรเซ่ก็จิ้มลิงก์ไปตามได้นะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยแล้วเซ่ปักหมุดให้เรียบร้อย โอ้จังหวะเคไหลอย่างสวยทุกคน 5,000 แล้ว ทุนพันเรามันก็งอกก็เงยอยู่นะ ว่าไม่ได้ ขอไหลแบบดูเดือดไปเลยได้ปะ ให้ได้อย่างนี้ ยังไงนะครับจังหวะคูณเข้าไปดีครับ 5,200 เรียบร้อย คิวไหลสวยมาก โอ้โหน้องฟ้าโรเซ่มาแล้วนั่นไง 1,700 บาท สวยเกิน ให้ได้งี้ให้ได้งี้ โอ้โห 6,920 บาท ปรับ bet หน่อยละกันนะจะหมื่นแล้ว bet 100เลยละกันกดเองแบบสนุกสนุกใจจอย เอ้าจอยเลยเนี่ยทำไมไม่เข้าเนี่ย โอ้ bet 100ไม่น่ามาแล้ว bet 200ละกัน ปรับ bet เป็น200มาหน่อย80โอ้โห ต้องให้เราเซ่ bet เท่าไหร่เนี่ยถึงจะเข้า160โอ้ยอุ้งอุ๋ง 4,800 อ่ะทุกคนเข้าจนได้น้องเข้าบ่อยมากนะอุ้งอุ๋งอ่ะนี่ไงน้องฟ้าของโรเซ่มาจนได้ นี่ไงปลาหมึกไหลต่อ 3,200 โคตรสวยจังหวะนี้ทะลุน้ำแข็งออกมาเลยลูกตอนนี้คือคลิกแบบมันมือมากนะคะ ยังไม่ถึงจังหวะให้กดก็กดนะ ปรับ bet ดีกว่า เริ่มไม่หนุกละ400 160หล่นมาอย่างสวย โอ้โห 6,400 หรอ เกิน ไปต่อ256 บาท อู้ทุกคนเจอปลาหมึกช็อตนี้ 13,000 หรอ โอ้โห ไหลโคตรปัง อุ้ยน้องฟ้าแตก 12,000 หรออ้าวเข้าโบนัสเดี๋ยวรอบนี้มาเดี๋ยวขอลุ้นโบนัสอีกสักรอบแล้วกันแล้วก็แบบขอไปต่อสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวเราเซ่ไปแหละทุกคนเจ็บคอมากไม่ไหว เสียงดังเกินอ่ะช่วงนี้ใช้เสียงหนักมาก หรือว่าเป็นเพราะฝุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ช่วงนี้อากาศประเทศไทยเรามันไม่ค่อยโอเคเนาะ โอ้โหล่วงมาดี 7,200 โคตรสวย เอาปลาหมึกคูณ3เข้าไปจังหวะนี้ 9,600 หล่นตุ๊บเรียบร้อย โบนัสรอบนี้คือแบบอย่างสุดนะเอาดิเอาดิตัวคูณมามีมาเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนโรเซ่ขอบ่นเรื่องเกมซูชิสิอีกสักหน่อยมีใครเข้าเกมซูชิได้บ้างโรเซ่เข้าไม่ได้อ่ะกันซีนกันมากหลายคนขอเกมซูชิซึ่งโรเซ่เข้าไม่ได้มาหลายวันแล้วอ่ะมันหมุนติ้ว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 ตลอดเลยอ่ะ เดี๋ยวโรเซ่จะพยายามลอง โรเซ่ก็เปลี่ยนเน็ตหลายเน็ตแล้วนะมันก็ไม่ได้อ่ะโอ้เซ็งทุกคนรอกันก่อนนะใครที่รอซูชิโออิชินะคะ ดูน้องแมวไปก่อนนะคะลักกี้เนโกะนะคะมีซูชิเหมือนกัน <laughs> ล่วงมาแล้วจังหวะ10กับคิวนี้นะคะยอดรวม 50,000 ไปแล้วอะ เฮ้ยแตกแสนปะเนี่ยรอบเนี้ยมีสิทธิ์นะ 99,000 แล้วอะ ยังไม่ออกจากโบนัสเลยอะมีสิทธิ์นะ ทุกคนตัวคูณน้องโคตรโหดไหลโคตรสวย เฮ้ยทุกคนถึงไม่ถึง ถ้ามีปลาแตกรอบนี้คือมันใช่มันใช่มันใช่แสนเรียบร้อย เฮ้ยโรเซ่ก็มีความหวังนะว่าจะแตกล้านบ้างนะ เคยโดนไปละรอบนึง แต่ยังไม่เกิดขึ้นอีกกับโรเซ่อีกเลยอ่ะเดี๋ยวโรเซ่จะพยายามนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวโรเซ่จะพูดมาที่500,000เลยให้มันแตกล้านนะคะ ได้ปะอย่างนี้ได้ปะ เอ้ยล้อเล่นล้อเล่น อ้าวรอบนี้บวกมากันเลย 74,000 นะคะขอโรเซ่หมุนต่ออีกสัก5รอบเหมือนเดิมปะเหมือนเดิมนะที่เราเคยทำ มา 1 2 3 เออ ล้วงหน่อยเหอะใจไม่ดี4 5เอ้าทุกคนไม่เข้าอ่ะ ขอหนึ่งรอบ <laughs> อันนี้จริงๆ 3,600 เออ เอาแค่นั้นเหรอ โอเคใครที่อยากเล่นตามโรเซ่นะคะอย่าลืมนะคะคลิกที่ลิงก์ไปตามกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะโรเซ่ปักหมุดให้เรียบร้อยนะคะหรือว่าใครอยากร่วมสนุกในกลุ่มโรเซ่ก็สามารถคลิกลิงก์เข้ากลุ่มโรเซ่มาได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้โรเซ่นะเดี๋ยววันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีจากทางช่องโรเซ่สล็อตก็กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันโรเซ่มาอัปเดตคลิปทุกวันจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ